คุณวีครับ
วี
สวัสดีครับคุณวี
น้องวีมาคุยกันค่ะ วันนี้ทนไหวให้อภัยเก่งค่ะ มีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
แฟนน่ะอยากมีลูก ทีนี้พอ พอได้ข่าวดีว่ามี มี มีลูก ช่วงนั้นหนูท้องได้สองเดือนก็เริ่มมีระแคะระคายอะค่ะว่าเออพฤติกรรมการโทรหาคุยอะไรเนี่ย
ครับ
เริ่มเปลี่ยนไปจากหนู
Club Friday
ทนไหวให้อภัยเก่ง
คุณวีครับ
วี
สวัสดีครับคุณวี
น้องวีมาคุยกันค่ะ วันนี้ทนไหวให้อภัยเก่งค่ะ มีอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
มีปัญหาครอบครัวค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ เริ่มมีปัญหาครอบครัวตอนเมื่อช่วง อ่า ต้นปีอะค่ะ เดือนแฟนน่ะอยากมีลูก ทีนี้พอ พอได้ข่าวดีว่ามี มี มีลูก ก็ ก็ยังปกติกันมา พอเริ่มท้องได้ประมาณสองเดือนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาก็ได้ไปมีงานใหญ่ ได้รับงานใหญ่มา
อืม
ใช่ ก็ได้มีการติดต่อค้าขายกัน
อืม
ทีนี้ช่วงนั้นหนูท้องได้สองเดือนก็เริ่มมีระแคะระคายอะค่ะว่าเออพฤติกรรมการโทรหาคุยอะไรเนี่ย
ครับ
เริ่มเปลี่ยนไปจากหนู
เราอยู่บ้านเดียวกันด้วยใช่ไหม?
ตอนนั้นอยู่ด้วยกันค่ะ
ครับ ๆ โอเค
พอท้องได้ตอนห้าเดือนก็ได้ไปเห็นว่าเขามีแชทกันคุยโทรหากันครั้งหนึ่งก็สอง
อืม
สองชั่วโมงแชทหากันคุยกันแบบเชิงชู้สาวเลยอะค่ะ
อืม
ครับ
พอหนูมาเห็นหนูก็เลยโทรหาเขาว่า เอ้า นี่คืออะไร ทำไมถึงคุยกันอย่างนี้
อืม
เขาก็พูดบอกว่าเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับงานทั้งนั้นแหละ
อืม
เขาตั้งขอบเขตไว้ให้ผู้หญิงคนนี้แค่นี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้น
อืม
ค่ะ
ก็พยายามใจเย็นเชื่ออย่างน้อยๆก็คือยังเกี่ยวกับงาน
อืม
ครับ
เพราะว่าทำงานก็คือยังต้องพึ่งผู้หญิงคนนี้อยู่
อืม ๆ
ทะเลาะกันมาเรื่อยๆค่ะ เกี่ยวกับผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
หนูก็บอกว่าหยุดได้ไหม ไม่คุยกันแบบนี้ได้ไหม แต่ถ้าคุยเรื่องงานอ่ะ หนูโอเคนะ
ค่ะ
อืม ๆ ๆ
แต่หนูขอรับรู้ด้วยได้ไหม
อืม
ไม่ต้องปิดบังกัน ไม่ต้องลบแชท เวลาเขาโทรเข้าก็รับต่อหน้าหนูเลย
ครับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าไม่ได้ เขารู้ว่าหนูอ่ะ ยังไงก็ทำใจยอมรับไม่ได้หรอก อ่า
อ้าว
ซึ่งถ้า ซึ่งถ้าเขาคุยต่อหน้าหรือว่าให้หนูรับรู้ที่เขาคุยกันน่ะ หนูก็จะไปอาละวาดโวยวายใส่ผู้หญิงคนนั้น แล้วจะทำให้เขาอ่ะเสียงาน ผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ที่เกาะนะคะ
ครับ
ค่ะ
เวลาแฟนหนูไปส่งของที่ ก็มีการกลับมาพร้อมกันหนูจับได้เพราะว่ามีรูปถ่ายด้วยกันที่บนเรือ
ครับ อืม
ค่ะ
อ่าแล้วก็ยังมีแชทยังมีการโทรเข้าโทรออกที่หนูจับได้ก็มีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงจนลูกคลอดอะค่ะ
อื้อฮือ
ก่อนไปคลอดวันหนึ่งหนูก็ตื่นขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำแล้วหนูก็ไปได้ยินว่าเขาอะคุยโทรศัพท์กันหนูก็เลยเดินไปแอบฟัง
อืม ครับ
อ่ะก็ได้ยินเป็นเสียงผู้หญิงพอหนูก็เดินขึ้นไปอีกให้ไปฟังใกล้ๆพอหนูฟังไม่ได้แล้วเริ่มอดทนไม่ไหวแล้วก็เลย
อืม
อืม ๆ
เปิดประตูเข้าไปเลย
ครับ
หนูก็ถามว่าคุยอะไรกัน
อืม
เที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
ทำอะไรอ่ะ
ค่ะ
นี่มันเกินเลยแล้วนะให้สิทธิ์ให้เสียงกันมากจนเกินไปแล้วนะอ่าเขาผู้หญิงคนนี้ก็มาตั้งชื่อลูกให้หนูซึ่งหนูว่ามันไม่ใช่
ครับ อืม
อันนี้มันคือเรื่องของคนสองคนที่จะต้องมานั่งปรึกษามานั่งคุยกัน
อืม
ถ้าให้เขามาตั้งให้เนี่ยคือให้สิทธิ์ให้เสียงกันมากเกินไปแล้วนะค่ะ
แล้วผู้ชายว่าไงคะ?
แล้วก็เขาก็เถียงเพื่อปกป้องผู้หญิงคนนั้นอย่างเดียวเลยค่ะ
อืม ผู้ชายอยากมีลูกเนาะ
ใช่ใช่
แต่ผู้ชายไม่ได้สร้างครอบครัวให้พร้อมพอให้ลูกมาเกิดเลยอะ แต่พอมีลูกปั๊บ มันไม่ใช่แค่เอาเด็กมาอุ้มแล้วจบอะค่ะ
อือ ๆ ๆ
เราต้องสร้างครอบครัวที่อบอุ่นพร้อมพอรอลูกมาเกิดด้วยอะ
เหมือนที่เขาบอกว่า มี เป็นพ่อเมื่อพร้อมอะครับ
แล้วยังไงคะ หลังจากทะเลาะกันไป
พอหลังจากทะเลาะกันและอีกวันหนูไปคลอดก็คือก็หนูไม่สบายใจและพอหนูอยู่โรงพยาบาลก็เขาก็เดินคือพยายามที่จะหาเรื่องออกไปข้างนอกจะไปซื้อของบ้างล่ะ
อืม
จะไปเอ่อทำงานบ้างล่ะ
ครับ
ให้ให้ให้คุณแม่ของเขามาเฝ้าแทนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อา ตอนลูกคลอดเนี่ยเขาดีใจไหม พี่อยากรู้จัง
เขาไม่ไม่แสดงอาการออกเลยว่าดีใจจริงๆคือไปแจ้งเกิดแจ้งอะไรแบบเนี้ยคือหลังสิบห้าวันใช่ไหมคะแต่ไม่เกินสิบห้าวันใช่ไหมคะ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
ค่อยไปทำก็ได้เนาะแต่เนี่ยคือพยายามที่จะออกไปแล้วออกไปก็คือไปหายไปเลยสองสามชั่วโมงอะค่ะพอกลางคืนพอได้เวลาหนูพักหรือเอ่อเขาจะนอนกันแล้วเนี่ยก็หาเรื่องคือสัมผัสได้เลยว่าลงไปด้านล่างอะลงไปตึกตึกพักคนไข้อะค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะคุยโทรศัพท์ก็หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลจนตอนนี้ลูกได้หนึ่งเดือนกับอ่าสิบห้าวันแล้ว
เขาช่วยเลี้ยงลูกบ้าง
ค่ะ
ก็
ไหมครับ?
ช่วยบ้างค่ะน้อยส่วนน้อย
อือฮึ
เพราะเขาบอกว่าถ้าหนูไม่อยู่อ่ะเขาดูแลเองแล้วตอนนี้แต่ที่เขาไม่สนใจไม่ดูแลเพราะว่าหนูอยู่เขาต้องการที่จะเลิกอะค่ะ
อ้าว แปลว่าเขาจะเลิกกับหนู
ใช่ค่ะพยายามบังคับพยายามทำให้รู้สึกบีบทุกอย่างเพื่อให้หนูออกจากบ้านทิ้งลูกมาแต่หนูเองด้วยความเป็นแม่ด้วยความที่ยังรักเขาอยู่หนูเลยอดทนได้สิบเอ็ดเดือนที่หนูอยู่กับความรู้สึกแย่ๆแล้วก็แย่มากๆเลย
อืม ครับ
ใน ในตอนที่เขาบอกว่า เออ เขาจะเลิกกับหนู เขาให้เหตุผลหนูไหมคะ?
ใช่เขาบอกว่าคือเราเข้ากันไม่ได้แล้วว่าเขารับหนูไม่ได้ตรงที่พอหนูทะเลาะหนูโมโหร้ายหนูไป ลงมือกับเขาหนูไปตะคอกเขาใช่เขารับตรงนี้หนูไม่ได้
อืม
ครับ
ซึ่งหนูบอกว่าหนูหนูเลิกทำได้นะแต่หนูขอได้ไหมเรื่องนี้ให้เลิกเขาก็ไม่รับปากที่จะเลิกเลยสักครั้งหนึ่ง
อืม
ค่ะแล้วตอนนี้ยังไงคะ?
อืม
ใช่ค่ะเลิกกันแล้วค่ะหนูออกจากบ้านมาสี่วันแล้วค่ะ
เอาลูกมาด้วยหรือเปล่า?
ใช่ใช่ค่ะเอาลูกออกมาด้วย
ไหนเขาบอกว่าเขาจะไม่ให้ลูกไปด้วยไง
เขาจะไม่ให้แต่ทีนี้หนูต้องจำเป็นที่จะต้องพาหนีออกมาแต่อยู่แล้วเราไม่มีความสุขอะค่ะทรมานจิตใจ
ครับ
อืม
เขาเองก็ทรมานจิตใจเหมือนกันที่จะต้องลงมาจากห้องทำงานแล้วต้องมาเห็นหน้าหนูอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้คือ อ อ ย้ายออกมา คือมาอยู่กับครอบครัวหรือว่าอยู่คนเดียว?
กลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วค่ะ
พื้นที่ตรงนั้นอย่างน้อยหนูก็มีทีมครอบครัวของหนูอะ อยู่กับเขาเหมือนไม่ได้เป็นทีมเดียวกันเลยอะ เหมือนกับกลายเป็นว่าพื้นที่ที่ควรจะต้องอบอุ่นที่สุด กลับกลายเป็นพื้นที่ที่ดูร้อนที่สุด อึดอัดใจที่สุด แล้วคนที่บ้านเขารับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นไหมคะ?
ฝั่งบ้านเขารับรู้ค่ะแล้วก็ฝั่งที่บ้านหนูก็รับรู้เหมือนกันค่ะ
วันนี้
รู้ค่ะ
หนู หนูต้องเป็นความแข็งแรง เพราะน้องจะ ต น้องจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งให้ลูกพึ่งพิงได้ในวันนี้ด้วย
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
ทนไหวให้อภัยเก่ง